ทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ดวงของชาวราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน ภาพรวม ด้วยอิทธิพลของดวงจันทร์ที่เกาะกุมราศี อารมณ์หลักยังไม่มั่นคงนัก การตัดสินใจบางอย่างแม้จะเริ่มดีขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวควบคุมเหตุผลของคุณอ่อนแรง จะทำให้สถานการณ์ลำบาก ถ้าควบคุมสติได้ทุกอย่างก็กำลังจะดีขึ้นตามวาระของมันค่ะ ด้านความรัก ช่วงนี้สำหรับคนโสดข้างนอกอาจจะดูแข็งแกร่ง แต่ข้างในจิตใจอ่อนยวบยาบ หมายปองใครอาจต้องพบกับความผิดหวังซ้ำซาก ส่วนคนมีคู่ออกแนวขี้น้อยใจ ความไม่เข้าใจกันของคุณและคนรัก เป็นปัญหาลำดับที่หนึ่ง อย่างไรก็ตามการคุยกันด้วยเหตุและผลเป็นทางออกที่ดีที่สุด ด้านการงานและการเรียน ช่วงนี้คุณมีอารมณ์อ่อนไหว ปรวนแปร เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง สภาพความไม่มั่นคงทางอารมณ์ ทำให้การงานช่วงนี้ออกแนวดราม่า คุณอาจมีอาการไม่พอใจในระบบงาน รู้สึกถึงความไม่แฟร์บางอย่างในเนื้องานและความรับผิดชอบ อย่างไรก็ตามปัญหาต่างๆ อย่าใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสินค่ะ ด้านการเงินและโชคลาภ แม้จะมีดวงบริวารคอยสนับสนุน แต่ที่ต้องระวังคือการหลอกลวง การหักหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาเอกสารต่างๆ ให้อ่านรายละเอียดให้รอบคอบ ด้านสุขภาพ โรคซึมเศร้าและอาการของคนสองบุคลิกภาพ รวมถึงต้องเฝ้าระวัง ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบน้ำเหลือง และอาการของประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ การเสริมดวงของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภควรทำบุญด้วยการบริจาคทานต่างๆ ไปวัด ไปโรงพยาบาล ไปธนาคาร ไปห้างสรรพสินค้า หรือหากพบเจอตู้บริจาคทาน สามารถบริจาคได้ตามกำลังที่มี การให้ทานถือเป็นการแก้เคล็ด เพื่อขจัดปัดเป่าเรื่องร้ายๆ ทำอะไรก็จะมีแต่คนช่วยเหลือ มีสติปัญญาที่แจ่มใส มีบารมี มีคนเกรงใจให้เกียรติ เลขมงคล 09 12 และ 30 ค่ะ ขอให้ชาวราศีพฤษภพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญ ได้โชค ได้ลาภ สมปรารถนาในทุกสิ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ